ข้าวผัดน้ำพริกเผาหอมๆมาแล้วจ้า แต่วันนี้Kruabaanbizจะใช้เป็นในส่วนของข้าวกล้องกับข้าวโอ๊ตแบบเต็มเม็ดนะ เอามาหุงแล้วก็เอามาผัดแบบนี้เม็ดข้าวออกมาร่วนแห้งดี แล้วก็หอมอร่อยมากๆเลย ไปลงมือทำด้วยกัน เริ่มทำกันเลยนะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปประมาณสัก3หัว แล้วก็ใส่เป็นในส่วนของหมูสามชั้นนะ Kruabaanbizวันนี้ใช้เป็นหมูสามชั้นประมาณสัก200กรัม ผัดเขาให้หอมดีแล้วก็ให้เปลี่ยนสีเลย ใส่น้ำมันงาลงไปสักเล็กน้อย เพิ่มความนุ่มหอมให้กับเนื้อหมูสามชั้นของเรา จากนั้นก็จะมาใส่นางเอกของเราในเมนูนี้เลยคือน้ำพริกเผาประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ประมาณสักครึ่งหัว แล้วก็ผัดเขาให้หอมดีเลย แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปสัก2ฟอง พอไข่ไก่ของเราเซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะมาใส่ข้าวลงไป ข้าวของเราเราจะนำไปเข้าไว้ตู้เย็นก่อนนะ เวลาเราเอามาผัดแล้วเขาจะได้ไม่แฉะเม็ดข้าวของเราจะออกมาร่วนดี Kruabaanbizจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมู น้ำตาล เกลือ พริกไทย ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ปรุงรสเสร็จเร่งไฟให้แรงเราจะผัดคลุกเคล้าข้าวให้เข้ากันดีให้ข้าวเรียงเม็ดสวยแห้งดีเลยนะ ผัดเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีเลย เมื่อเม็ดข้าวของเราแห้งร่วนจนเม็ดข้าวเรียงสวยดีแล้ว เราก็จะมาใส่ต้นหอมที่เราซอยไว้ลงไป แล้วก็ผัดสักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลย นี่เลยเราก็จะได้เม็ดข้าวออกมาที่เรียงเม็ด เม็ดข้าวไม่แฉะ เครื่องปรุงก็เคลือบเข้าเม็ดข้าวดี ปะ เราไปตักเสิร์ฟด้วยกัน ข้าวผัดน้ำพริกเผาหมูสามชั้นของ Kruabaanbiz พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หอมอร่อยแน่นอน ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดู ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไปดูได้ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ